สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆสมาชิกของช่องทีเด็ดทอมมี่ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ คลิปเน้นๆเจ็ดคู่วันนี้จัดกันมาให้แบบจุกๆกันอีกแล้วนะครับ หรือใครนะครับที่ยังไม่จุใจในกลุ่มครอบครัวของเราจัดให้ได้นะครับ ตัวเน้นตัว วี เนี่ยมีให้ครบนะครับ รับประกันความชัวร์ให้นะครับ เพียงแค่พี่ๆนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอหรือใครนะครับที่แอดไม่เป็นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกนะครับ จะพาไปลุยศึก ฟุตบอลโลกโซนยุโรปนะครับ เป็นคู่ระหว่างอังกฤษเปิดบ้านเจอกับรัสเวียนะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้านะครับ ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอังกฤษเนี่ย World Ranking นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับสี่ของโลกนะครับ ส่วนรัสเวียเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบของโลกนะครับ ส่วน Head to Head ของคู่นี้ยังไม่เคยพบกันนะครับ ไปดูที่ผลงานของทั้งสองทีมนะครับ เจ้าถิ่นอังกฤษเนี่ย เอาชนะคู่แข่งไปได้สี่นัด แล้วก็แพ้ไปหนึ่งนัดนะครับ เกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะแอลเบเนียได้ สองศูนย์ นะครับ ส่วนทางด้านฝั่งรัสเวียเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับ เกมล่าสุดเนี่ยรัสเวียนะครับเอาชนะอันดอร่าได้ หนึ่งศูนย์ นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นอังกฤษนะครับกุนซือนะครับอย่างโทมัสทูเคิลวันนี้เนี่ยจะไม่มีชื่อของมอร์แกนคริสไวท์นะครับจาเรลคอนซ่าแล้วก็แอรอนแรมเดลนะครับ ในกลุ่ม ยี่สิบสาม ผู้เล่นในนัดนี้นะครับแสดงว่าวันนี้เนี่ยมีลุ้นติดทัพมาด้วยนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับ โดยจะใช้เป็นจารอดโบเว่นนะครับ จูดเบลลิงแฮม แล้วก็มอร์แกนโรเจอร์นะครับ ส่วนตัวรุกเนี่ยใช้เป็นแอนโทนีกอร์ดอนนะครับ ที่ถอนตัวออกไปนะ ส่วนแดนน่าเนี่ยใช้เป็นแฮร์รี่เคนนะครับ ส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนรัสเวียนะครับ ของกุนซือเปาโลนิโคโรตานะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าไม่มีตัวเจ็บเลยนะครับ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับ โดยมีดิมิทรีเซเลคอฟนะครับ ยานิดอิคานิกนะครับ เป็น กำลังหลักสำคัญนะครับ ส่วนตัวรุกใช้เป็นวลาดิลัฟกุสตัฟกลีนะครับ โดยจะ ให้ยืนเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับ ต้องบอกว่าเกมนัดนี้เนี่ย เปิดบ้านเปิดเปิดบ้านเปิดตัวเฮดโค้ชใหม่อย่างโทมัสทูเคิลนะครับ ทางด้านอังกฤษเนี่ยอาจจะดูยิงน้อยไปสักหน่อยกับการเอาชนะแอลเบเนียได้ สองศูนย์ นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเจองานเบากว่านะครับ ก็ต้องบอกว่า เปิดโอกาสให้เจ้าบ้านนะครับ ได้ลองอะไรใหม่ๆแน่นอนครับ อย่างไรก็ตามยังเชื่อว่าพวกเขาเนี่ยมุ่งไปทางผลลัพธ์ไว้ก่อนนะครับ น่าจะเดินเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องนะครับ วันนี้รัสเวียเนี่ยน่าจะตั้งเกมไม่ได้แน่นอนนะครับ เมื่อเทียบคุณภาพ บอลกันแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะคนละเกรดกันเลยนะครับ วันนี้ยังมองว่าให้ต่อไปที่อังกฤษนะครับ กับเรทที่เปิดมาให้วันนี้นะครับ ให้อังกฤษเนี่ย เป็นต่อนะครับอยู่ที่ สามขีดสามจุดห้า นะครับ สูงต่ำกำแพงเนี่ยเปิดมาให้ สามจุดห้าขีดสี่ นะครับ ยังมองว่าให้ต่อไปที่อังกฤษนะครับ คู่ต่อไปนะครับลิทัวเนียเปิดบ้านเจอฟินแลนด์นะครับ คู่นี้ลงเตะกันตอนเที่ยงคืนนะครับ เจ้าถิ่นลิทัวเนียเนี่ย World Ranking อยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองของโลก ส่วนฟินแลนด์อยู่อันดับที่หกสิบเก้าของโลกนะครับ อ่าและ Head to Head ของคู่นี้นะครับ เคยเจอกันมาแล้วหนึ่งนัดนะครับ เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับ อย่างลิทัวเนียเนี่ยเอาชนะฟินแลนด์นะครับไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์แต่เป็นเกมกระชับมิตรนะครับ เรามาดูที่ฟอร์มการเล่นกันบ้างนะครับ ในห้าเกมหลังสุดนะครับ ทางฝั่ง อ่าลิทัวเนียเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับแพ้ไปทั้งหมดห้านัดนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยแพ้โปแลนด์นะครับไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนทางด้านฝั่งฟินแลนด์เนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดก็ดูไม่ดีเช่นกันนะครับชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสี่นะครับเกมล่าสุดนะครับเฉือนเอาชนะมอลต้านะครับได้แค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ สำหรับความพร้อมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าทางฝั่ง เจ้าถิ่นลิทัวเนียเนี่ย ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพวกเขานะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเลยนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแผนมิดฟิลด์ตัวรุกวางเป็นอาตูโดซีมิคอฟนะครับแล้วก็ปอลิอุสนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนหัวหอกตัวเป้าเนี่ยใช้เป็นครูชิตนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนฟินแลนด์นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเข้ามาเช่นกันนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับแดนกลางใช้เป็นเกลกามาร่านะครับคอยปั้นเกมนะส่วนสามประสานใช้เป็นโอลิเวอร์แอนแมนนะครับแล้วก็ยูเอลโปยานโปรานะครับแล้วก็จะเป็นอ่าเบนจามินเคลมานนะครับสำหรับเจ้าถิ่นลิทัวเนียวันนี้นะผลงานในเกมแรกพวกเขาเนี่ยบุกไปแพ้โปแลนด์ หนึ่งศูนย์ แมตช์นี้นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฟินแลนด์ที่เกมแรกเนี่ยบุกไปเชื่อมบอลต้าได้ หนึ่งศูนย์ นะครับราคาบอลวันนี้นะครับเปิดมาให้ทั้งฝั่งทีมเยือนนะครับบุกมาเป็นต่อนะครับก็ต้องบอกว่า ศูนย์ ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสองเนี่ยเปิดมาให้ ศูนย์จุดห้า นะครับ อ่าสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สองลูกราคาสองเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า วันนี้ยังมองว่า ฟินแลนด์นะครับน่าจะ เก็บชัยชนะไปได้ในวันนี้นะครับเพราะมีแข้งสำรองคุณภาพอย่างดิโมปุกกี้นะครับหัวหอกตัวเก่านะครับดาวยิงสูงสุดของทีมชุดนี้นะครับเชื่อว่าฟินแลนด์เนี่ยแข็งแกร่งกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะเจ้าบ้านไปได้อย่างแน่นอนวันนี้ฟันธงนะครับต่อไปที่ฟินแลนด์นะครับคู่ต่อไปนะครับโปแลนด์เปิดบ้านเจอมอลตานะครับคู่นี้ลงเตะตอนตีสองสี่สิบห้านะครับเจ้าถิ่น World Ranking เนี่ยอย่างโปแลนด์อยู่อันดับที่สามสิบห้าของโลกส่วนมอลตาเนี่ยอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดของโลกนะครับและส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับยังไม่เคยพบกันนะครับไปดูที่ผลงานของทั้งสองทีมกันก่อนนะครับเริ่มทางฝั่งโปแลนด์นะครับอ่าฟอร์มเนี่ยห้าเกมหลังสุดเอาชนะคู่แข่งได้เพียงหนึ่งนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัดเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียได้ หนึ่งศูนย์ ส่วนทางฝั่งมอลต้าเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านแพ้ฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นโปแลนด์นะครับต้องบอกว่าสภาพความพร้อมเนี่ยไม่มีเซบาสเตียนวาลูวิกนะครับแล้วก็นิโคล่าซาเลฟสกี้ปีโอตอสลินสกี้นะครับที่เจ็บถอนตัวออกไปแล้วนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สาม ห้า สอง นะครับแดนกลางเปลี่ยนมาใช้เป็นยาคุปปีโอดอสกี้นะครับคาสเปอร์อูกานสกี้นะครับแล้วก็ อาจจะมีเซบาสเตียนซิมันกี้แล้วก็ยาคุปโมเดอร์นะครับเป็น ตัวสนับสนุนในแดนหน้านะครับส่วนคาร์โลสไวสกี้แล้วก็กองหน้าตัวเก่งอย่างโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้เนี่ยลงล่าตะข่ายร่วมกันเหมือนเดิมนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนมอลต้านะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับจะขาดผู้เล่นอย่างเคิร์ตซอลนะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ตำแหน่งตัวรุกวางเป็นเอนทิตูมานะครับแล้วก็คีเลียนเอ็นโบโกคอยปั้นเกมนะครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นพอลเอ็มบองนะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นวันนี้นะครับโปแลนด์เนี่ยผลงานเกมแรกพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะลิทัวเนียได้ หนึ่งศูนย์ แบบนี้ได้เล่นในบ้านต่อเนื่องเป็นนัดที่สองนะครับเตรียมดวลกับมอลต้าที่ผลงาน นัดแรกเนี่ยแพ้คาบ้านต่อฟินแลนด์ หนึ่งศูนย์ นะครับ rate วันนี้นะครับเปิดมาให้ทางฝั่งเจ้าบ้าน บุกมาเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้าสอง ราคาสองเปิดมาให้สองลูกสูงต่ำกำแพงเปิดมาให้สามลูกราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้าสาม วันนี้ยังมองว่า โปแลนด์เนี่ยเหนือกว่าอย่างแน่นอนครับได้เล่นในบ้านอีกด้วยนะครับโมเมนตัมค่อนข้างที่จะเข้าทางนะครับแล้ววันนี้เนี่ย แน่นอนนะครับพวกเขาคว้าชัยชนะมาได้แล้วสองนัดติดต่อกันวันนี้เนี่ยมั่นใจนะครับพวกเขาเดินเครื่องเอาชนะทีมเยือนได้อย่างแน่นอนวันนี้ฟันธงนะครับให้ต่อไปที่โปแลนด์นะฮะคู่ต่อไปซานมาริโนเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียนะครับคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้านะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นซานมาริโนเนี่ย world ranking อยู่อันดับที่สองร้อยสิบของโลกส่วนโรมาเนียทีมเยือนเนี่ย world ranking อยู่อันดับสามสิบแปดของโลกนะครับอันดับต่างกัน ราวกับฟ้ากับเหวเลยนะค่อนข้างที่จะห่างกันเยอะอยู่นะครับและต้องบอกว่าคู่นี้นะครับ Head to Head เคยเจอกันมาหนึ่งนัดแล้วนะครับเป็นทางฝั่งโรมาเนียเนี่ยที่เอาชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในศึกกระชับมิตรนะครับมาดูที่ฟอร์มห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าถิ่นอย่างซานมาริโนนะครับโดยห้าเกมหลังสุดเนี่ยเอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงหนึ่งนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัดเกมล่าสุดนะครับต้องบอกว่าออกไปเยือนไซปรัสแพ้ไป สองศูนย์ ส่วนทางฝั่งทีมเยือนโรมาเนียเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าดูดีนะครับเอาชนะคู่แข่งได้สี่นัดแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยหลุดแพ้ให้กับบอสเนียไป หนึ่งศูนย์ นะครับ และสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าถิ่นอย่างซานมาริโนเนี่ย พวกเขาไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับวันนี้ใช้ระบบเดิมตีสามสามนะครับพร้อมกับวางนิโคล่า นาวนี่นะครับปักหลักเป็นหน้าเป้านะครับส่วนสามประสานตนกลางเนี่ยใช้เป็นฟิลิปโปบราวดี้อันเดียสคอนสตานีนะครับแล้วก็จะมีโกลินิอุสนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนโรมาเนียนะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับนอกจากราดูดากูชินนะครับประกันหลังของสเปอร์เนี่ยแล้วก็วาเลนติมิไลล่านะครับกองหลังจากปรามาเนี่ยที่ต้องถอนตัวออกไปนะครับก็ไม่มีใครเดี้ยงเพิ่มแล้วนะครับแต่อาจจะปรับแนวรุกนะครับโดยส่งยานิสฮาจีนะครับกองหน้าจากเรนเจอร์เนี่ยลงแทนฟารินตานาเช่นะครับส่วน แดนกลางเนี่ยประสานงานใช้เป็นแดนิสดรากุสแล้วก็จะมีแดนิสมานนะครับแล้วก็จะใช้ลัสวานมาตินเป็นมิดฟิลด์จากกายาลีเนี่ยเป็นหัวใจในแดนกลางนะครับต้องบอกว่าเป็นการประเดินความพ่ายแพ้ด้วยกันทั้งคู่นะสำหรับคู่นี้โรมาเนียเนี่ยยังดูดีกว่านะครับเพราะหกเกมก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาเก็บชัยได้หมดแล้วก็ เอาชนะเหนือคู่แข่งมาตรฐานสูงกว่านะครับอย่างซานมาริโนทั้งหมดด้วยนะครับแถมเอาชนะนอกบ้านต่อเนื่องมาสามนัดแล้วนะครับกดรวมกันแปดประตูนะครับเสียลูกเดียวเท่านั้นขณะที่เจ้าถิ่นเนี่ยไม่มีพัฒนาการใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับสถิติแพ้คาบ้านต่อเนื่องมาสามสิบหกนัดแล้วนะครับในศึกคัดบอลโลกนะครับแถมยังอาเสียเยอะทุกนัดด้วยนะวันนี้ยังมองว่ากับเรทที่เปิดมาให้เนี่ยทางฝั่ง อ่าทีมเยือนอย่างโรมาเนียเป็นต่ออยู่ที่ สองจุดห้า สาม สูงต่ำกำแพงเนี่ยเปิดมาให้ สาม สามจุดห้า วันนี้ยังมองว่าโรมาเนียน่าจะยิงขาดวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่ทีมเยือนโรมาเนียนะครับคู่ต่อไปนะครับแอลเบเนียเปิดบ้านเจออันดอร่าคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้านะครับต้องบอกว่าเจ้าถิ่นแอลเบเนีย world ranking เนี่ยอยู่อันดับที่หกสิบห้าของโลกส่วนอันดอร่าอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดของโลกนะครับต่างกันชัดเจนเลยนะครับและส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเคยเจอกันมาทั้งหมดสี่นัดนะครับเป็นทางฝั่ง แอลเบเนียเนี่ยผลงานดีกว่านะครับโดยเอาชนะอันดอร่าเนี่ยได้ถึงสามนัดแล้วก็เสมอกันหนึ่งนัดนะครับเกมล่าสุดนะครับเจอกันไปปีหกสี่เนี่ยเป็นแอลเบเนียเปิดบ้านเฉือนเอาชนะอันดอร่าได้ หนึ่งศูนย์ และฟอร์มการเล่นนะครับในห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านแอลเบเนียเนี่ยฟอร์มไม่ยังดูไม่ค่อยดีนะครับโดยเอาชนะคู่แข่งได้หนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแพ้สามนัดเกมล่าสุดแพ้อังกฤษ สองศูนย์ ส่วนทางด้านฝั่งอันดอร่าเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดนะครับไม่ดีเช่นกันนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามเกมล่าสุดเนี่ยพลาดท่าต่อลัตเวีย หนึ่งศูนย์ นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับทางด้านฝั่งเจ้าถิ่นอย่าง แอลเบเนียเนี่ย ต้องบอกว่าใช้นักเตะเซตเดิมทั้งหมดนะครับจากเกมที่แพ้อังกฤษ สองศูนย์ วันนี้คาดว่าใช้ระบบ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง นะครับจะวางเป็นเอลเบอร์ ราดามานีนะครับคุมจังหวะตรงกลางนะครับแล้วก็จะมียาซีอาซานีนะครับเดนิมบารามีเป็นตัวหลักนะครับขึ้นเกมทางเส้นแล้วก็พร้อมกับส่งมิโตอูซูนี่นะครับรับบทเป็นกองหน้าตัวเป้านะครับส่วนทางด้านฝั่งอันดอร่านะครับสำหรับความพร้อมวันนี้ไม่มีการปรับทัพนะครับวันนี้ยังใช้แผนเดิมนะครับ ระบบ ห้าสี่หนึ่ง โดยมีคริสเตียนกราเซียเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญในแนวรับนับส่วนชูเอาเตเซล่ากับปาอูปาโบเนี่ยเป็น key man หลักในแดนกลางส่วนตัวความหวังในแดนหน้าใช้เป็นแบรโตโรซาสนะครับ ก็ต้องบอกว่าจากเกมล่าสุดเนี่ย แม้ทางแอลเบเนียนะครับจะหลุดแพ้แต่ก็บุกไปแพ้กับอังกฤษถึงในบ้านเพียงแค่ สองศูนย์ นับ นับว่าเกินคาดแล้วกันนะครับยิ่งเกมนี้เนี่ยได้โอกาสกลับมาเล่นในถิ่นตัวเองยังเชื่อว่าขุมกำลังที่คิดว่ายังดีอยู่นะครับกับเกมชุดนี้เนี่ยน่าจะเก็บสามแต้มได้นะครับอีกทั้ง กลุ่มแกนหลักแนวรุกจัดว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับซึ่งมองจากคุณภาพของนักเตะอันดอร่าแล้วเนี่ยแม้ช่วงยังช่วงหลังๆนะครับจะยกระดับทีมขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยแต่ยังมองว่ายังห่างชั้นกับเจ้าถิ่นอย่างแอลเบเนียอยู่นะครับกับเรทที่เปิดมาให้วันนี้นะครับแอลเบเนียเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สอง ราคาสองเปิดให้ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงเนี่ยเปิดให้ สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า วันนี้ยังมองว่า แอลเบเนียดูดีกว่านะครับวันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่เจ้าถิ่นแอลเบเนียนะครับคู่ต่อไปนะครับบอสเนียเปิดบ้านเจอไซปรัสคู่นี้ลงเตะตอนตีสองสี่สิบห้านะครับ เจ้าถิ่นอย่างบอสเนียเนี่ย World Ranking อยู่อันดับเจ็ดสิบสี่ของโลกส่วนไซปรัสนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบของโลกนะครับและส่วน Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยเจอกันมาแล้วสี่นัดนะครับต้องบอกว่ากินกันไม่ลงผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาโดยตลอดนะครับโดยเกมล่าสุดเนี่ยเป็นทางฝั่งไซปรัสนะครับเปิดบ้านเอาชนะบอสเนียนะครับไปได้สามประตูต่อสองก็ต้องบอกว่าคู่นี้เนี่ยเน้นออกบ้านใครบ้านมันนะครับเรามาดูที่ฟอร์มการเล่นนะครับในห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับขอเริ่มทางฝั่งเจ้าถิ่นบอสเนียกันก่อนละกันนะครับโดยห้าเกมหลังสุดเนี่ย เอาชนะคู่แข่งไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้ไปสามนัดเกมล่าสุดนะครับบอสเนียเฉือนเอาชนะโรมาเนียไปได้ก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในเกมล่าสุดนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนนะครับอย่างไซปรัสเนี่ยฟอร์มห้าเกมหลังสุดชนะสองแล้วก็แพ้สามเกมล่าสุดนะครับไซปรัสเปิดบ้านเอาชนะซานมาริโนได้ สองศูนย์นะครับและสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับเจ้าถิ่นบอสเนียนะครับ ต้องบอกว่าไม่มีนักเตะบาดเจ็บหรือติดโทษแบนเลยนะครับส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้ใช้ระบบ สี่ สี่ สอง โดยมีเออร์เมดินเดโลโมวิชนะครับแล้วก็ซาเมดบาดานะครับควงคู่กันล่าสกอร์ในแดนหน้าแล้วก็จะมีเบนยามินตาลีโลนะครับปักหลักคุมเชิงแดนกลางส่วนทางด้านฝั่งไซปรัสเนี่ยสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับไม่มีรายงานตัวเจ็บเช่นกันนะครับคาดว่าวันนี้นะครับใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยจะใช้เป็นโยอันนิสปิวตาสนะครับอายืนเป็นกองหน้าตัวเป้าแล้วใช้ปีเอลอสโซติลิอูนะครับรับจ็อบเป็น playmaker นะครับบอกได้เลยเกมนี้นะครับบอลเนี่ย ขาดเกินกว่าที่คิดแน่นอนเพราะทีมเยือนไซปรัสเนี่ยเพิ่งจะทุบซานมาริโนได้ สองศูนย์ แต่ก่อนหน้านั้นนะครับไม่นานนะครับเพิ่งบุกไปแพ้กับโรมาเนีย สี่หนึ่ง นะครับชนิดสู้ไม่ได้นะตัดภาพกลับมาที่เจ้าถิ่นบอสเนียนะครับที่ล่าสุดเนี่ยบุกไปเชือดโรมาเนียได้ หนึ่งศูนย์ เก็บสามแต้มสำคัญออกมาได้แบบเนียนๆเรียกว่าน่าจะตึงพอตัวเลยนะครับกับวันนี้เนี่ยราคาเปิดมาให้ทางฝั่ง เจ้าบ้านอย่างบอสเนียเนี่ยเป็นต่ออยู่ที่ หนึ่ง หนึ่งจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ หนึ่งจุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สองจุดห้า สาม ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้ยังมองว่าบอสเนียสู้ได้นะครับเล่นในบ้านค่อนข้างที่จะได้เปรียบอยู่แล้ววันนี้ฟันธงให้ต่อไปที่บอสเนียนะครับ คู่สุดท้ายจะพาไปลุยศึกเซกุนดาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างเรอัลซาราโกซาเปิดบ้านเจอกับคอร์โดบาคู่นี้ลงเตะกันตอนตีสองครึ่งนะครับไปดูที่ตารางคะแนนของทั้งสองทีมนะครับเจ้าบ้านนะครับอย่างซาราโคซ่าเนี่ยอยู่อันดับที่สิบแปดของตารางมีอยู่สามสิบหกแต้มแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะเก้าเสมอเก้าแพ้สิบสามนะครับส่วนทางด้านฝั่งทีมเยือนคอร์โดบาเนี่ยอยู่อันดับสิบเอ็ดของตารางมีสี่สิบสี่แต้มแข่งไปแล้วสามสิบเอ็ดนัดชนะสิบสองเสมอแปดแพ้สิบเอ็ดนะครับส่วน head to head ของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นซาราโกซ่าเนี่ยผลงานดีกว่าโดยรวมเนี่ยเอาชนะทีมเยือนอย่างคอร์โดบาได้หกนัดแล้วคอร์โดบาเนี่ยเอาชนะซาราโกซ่าได้สองนัดโดยที่ทั้งคู่เสมอกันสามนัดนะครับ โดยในเกมล่าสุดเนี่ยทั้งคู่นะเสมอกันไปแบบสุดมัน สองสอง เรามาดูที่ฟอร์มการเล่นกันบ้างกันนะครับห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับขอเริ่มทางฝั่ง เจ้าถิ่นซาราโกซ่านะครับโดยเอาชนะคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเสมอสองนัดแพ้สามนัดเกมล่าสุดเนี่ยออกไปเยือนอาร์เมเนียอาร์เมเรียแพ้ให้กับอาร์เมเรียไป สี่หนึ่ง นะครับส่วนทางฝั่งกอร์โดบาเนี่ยฟอร์มดีนะครับห้าเกมหลังสุดชนะสามเสมอสองเกมล่าสุดนะครับเสมอกับ สปอร์ติ้งกิสคอน หนึ่งหนึ่ง นะครับสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับอาซาราโกซ่าเนี่ยวันนี้ไม่สามารถใช้งานมาร์กอสลูน่านะครับวิงแบ็กที่ สะสมเหลืองครบโควต้านะครับจึงโดนแบนนะครับเช่นเดียวกับพวกซาเมดบาสดานะครับที่เจอใบแดงโดยตรงนะครับ ส่วนคาดการณ์การจัดทัพวันนี้เนี่ยใช้ระบบ สาม ห้า สอง โดยมีแดนนี่โกเมสนะครับล่าตะข่ายร่วมกับมาริโอโซเบรอนนะครับสำหรับทางทางด้านฝั่งทีมเยือนอย่างกอร์โดบาเนี่ยสำหรับความพร้อมวันนี้นะครับใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะครับโดยจะวางเป็น คาโบกอลาเรสนะครับแล้วก็จะมีนิโกโรโอเบรสกี้แล้วก็จะมีคริสเตียนกาลิกาโดนะครับเป็นสามประสานแดนหน้านะครับสำหรับวันนี้ซาราโกซ่าเนี่ยฟอร์มแผ่วต่อเนื่องหลังจากแพ้ติดต่อกันสองเกมแล้วก็สะกดใจไม่เจอเจ็ดเกมติดแถมแพ้คาบ้านสองในสามเกมที่ผ่านมานะครับแล้วก็เพิ่งโดนทีมอันดับสิบเก้าอย่างเอลเช่เนี่ยยกพลนะครับมาเผาเครื่อง สี่สอง ส่วนด้านฝั่งกรโดบ้าเองซึ่งภาพรวมเหนียวแน่นไม่แพ้ใครติดต่อกันมาห้าเกมนะครับแล้วก็เก็บชัยชนะสามเกมเล่นนอกบ้านได้อย่างแข็งแกร่งเวลาเล่นนอกบ้านเนี่ย มีสถิติที่ดีเลยนะครับชนะห้าจากหกเกมที่ผ่านมานะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยปากเรอัลโอเบโดมาแล้วนะครับทีมอันดับหก ประกอบกับทีมเยือนวันนี้นะครับแพ้ออกจากสังเวียนแห่งนี้เนี่ยตลอดสี่ทริปล่าสุดที่ผ่านมานะครับไม่แพ้เลยนะครับและเลทนะครับเปิดมาให้ทั้งฝั่ง เจ้าถิ่นเนี่ยเรอัลซาราโกซ่าเป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ ศูนย์ ศูนย์จุดห้า สูงต่ำกำแพงราคาบนเปิดมาให้ สอง สองจุดห้า ราคาสองเปิดมาให้ สองจุดห้า วันนี้ยังมองว่าทีมเยือนอย่าง คอร์โดบาเนี่ยมีลุ้นนะครับที่จะไม่แพ้กลับออกไปอย่างน้อยๆเนี่ยน่าจะมีแชร์แต้มได้ด้วยนะครับวันนี้ฟันธงนะครับให้รองไปที่คอร์โดบานะครับ แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคลิปเน้นๆเจ็ดคู่นะครับเดี๋ยวจะมาสรุปให้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับคู่แรกอังกฤษเปิดบ้านเจอรัสเซียนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่อังกฤษแล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปลิทัวเนียเปิดบ้านเจอฟินแลนด์คู่นี้ต่อไปที่ฟินแลนด์แล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปโปแลนด์เปิดบ้านเจอมอลตาคู่นี้แนะนำต่อไปที่โปแลนด์แล้วกดไปที่สกอร์สูงนะครับคู่ต่อไปซานมาริโนเปิดบ้านเจอกับโรมาเนียนะครับคู่นี้แนะนำต่อไปที่โรมาเนียแล้วกดไปที่สกอร์สูงคู่ต่อไปแอลเบเนียเปิดบ้านเจออันดอร่าคู่นี้ต่อไปที่แอลเบเนียแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับคู่ต่อไปบอสเนียเปิดบ้านเจอไซปรัสคู่นี้แนะนำต่อไปที่บอสเนียแล้วกดไปที่สกอร์สูงส่วนในคู่สุดท้ายเรอัลซาราโกซาเปิดบ้านเจอคอร์โดบาคู่นี้แนะนำรองไปที่คอร์โดบาแล้วกดไปที่สกอร์ต่ำนะครับจัดไป